สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มพามาชมที่สวนของแหม่มเองนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ไม่ถึงหนึ่งไร่นะคะ อยู่ติดกับห้วยลำเชียงไกรนะคะ คุณผู้ชม ด้านหน้านี้ก็จะเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะ ข้อดีนะคะของที่ดินหรือว่าบ้านที่ติดน้ำหรือว่าติดแม่น้ำติดอ่างเก็บน้ำ เราก็จะได้เรื่องของบรรยากาศที่ดีนะคะ คุณผู้ชม ส่วนข้อด้อยนะคะ เวลาน้ำท่วมนะคะ ถ้าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ เวลาน้ำมาเยอะๆ เราก็โดนก่อนนะคะ คุณผู้ชม ฉะนั้นในข้อดีก็ต้องมีข้อด้อยบ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับแบบเนี้ยก็คือเราชินอยู่แล้วนะคะ เพราะที่ตำบลกำปังนะคะ ที่โซนบ้านของคุณยายเนี่ย น้ำก็จะท่วมนะคะ ถ้าเกิดแบบน้ำมาเยอะๆนะคะ คุณผู้ชม ฉะนั้นเราก็แก้ไขด้วยการที่ถมสูงนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็ถมพื้นดินไปน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ ลงมาข้างล่างก่อน เนี่ยค่ะ เราถมไปประมาณหนึ่งเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าพื้นที่เนี่ยจะมีทั้งส่วนที่ต่ำสูงระดับไม่เท่ากัน ตรงนี้คือหญ้าเยอะมากๆนะคะ หญ้าแบบอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้ววิวเราก็จะได้วิวติดแม่น้ำแบบนี้นะคะ บรรยากาศเย็นสบายนะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะมีบ้านสวนริมน้ำ ติดแม่น้ำ ติดอ่างเก็บน้ำนะคะ ติดคลองนะคะ หรือจะเป็นที่นาก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องติดน้ำ แต่ว่าอยู่บรรยากาศทุ่งนา เป็นแบบที่ไร่ที่สวนนะคะ คุณผู้ชมสอบถามแหม่มได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าแหม่มจะดูแลการซื้อขายที่ดินให้ลูกค้านะคะ ที่จะเป็นเจ้าของเนี่ยมาฝากให้แหม่มโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะคะ จะมีที่ดินสวยราคาถูกทำเลดีมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เลือกเป็นเจ้าของเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะแหม่มก็ซื้อเอาไว้นานแล้วนะคะ จากเดิมจะเป็นที่นาน้ำท่วมเป็นประจำนะคะ คุณผู้ชมแค่ฝนตกน้ำก็ขังแล้วนะคะ สำหรับตรงนี้ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะรกมากๆเลยนะคะ จะมีทั้งป่าสะแกนะคะ กอไผ่นะคะ แบบเยอะมากๆนะคะ รก รกแบบเหมือนเรายังมองไม่เห็นความสวยงามนะคะ คุณผู้ชม แต่เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะคะ แหม่มก็เพิ่งจะได้มีโอกาสถมดินนะคะ คุณผู้ชม เราก็ถมไปประมาณ สี่ร้อย กว่ารถนะคะ สี่ร้อย กว่าเที่ยวรถนะคะ ทำให้ดูโล่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมดูพื้นที่กว้างขวางนะคะฉะนั้นนะคะหากคุณผู้ชมซื้อที่ดินนะคะที่ยังเป็นตามสภาพอยู่ไม่ได้หมายความว่าเราจะพัฒนาไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะพัฒนาได้เสมอนะคะเมื่อเราพร้อมนะคะอย่างของแหม่มเนี่ยซื้อไว้เป็นสิบปีแล้วไม่เคยทำอะไรเลยนะคะล้อมรั้วอะไรก็ไม่เคยทำเลยเพิ่งจะมาถมดินปีที่แล้วเองนะคะพอเราถมดินเราอ่าเราเอารถแบ็คโฮนะคะมาถางป่านะคะเขาเรียกว่าตีป่านะคะคุณผู้ชมก็ทำให้พื้นที่เนี่ยดูโล่งนะคะดูสะอาดตานะคะดูกว้างขวางมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันค่ะส่วนฝั่งด้านนี้จะเป็นแม่น้ำอ่าเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะคุณผู้ชมไม่ถึงขนาดเป็นแม่น้ำขออภัยนะคะเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะจะล้อมรอบในหมู่บ้านนะคะโซนที่บ้านของคุณยายนะคะบ้านของแหม่มเนี่ยก็จะมีห้วยลำเชียงไกรนะคะบรรยากาศจะเป็นแบบธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแหม่มก็เริ่มจะปลูกต้นขี้เหล็กไว้นะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูต้นขี้เหล็กดีกว่าแล้วโซนอื่นคุณแม่ก็จะปลูกกล้วยนะคะคุณแม่เอากล้วยมาปลูกให้มะละกอนะคะพี่นายเขาก็ปลูกมะม่วงไปบ้างแล้วแหม่มก็ไปซื้อต้นแคมาปลูกนะคะไปซื้อฝรั่งมาปลูกนะคะแม่เอาเอ่อแตงโมมาปลูกด้วยแล้วก็เอามันห้านาทีมาปลูกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ก่อนหน้านี้แม่ก็ทำถั่วไปนะคะปลูกถั่วตอนนี้ขี้เหล็กของแหม่มนะคะจากเดิมมีประมาณสามสิบแปดต้นตอนนี้น่าจะเหลือสามสิบเจ็ดต้นเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าตอนนี้เขามีประมาณกี่ต้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีสิบสองต้นที่อ่าไม่ถึงสิบสองต้นนะคะตรงนี้ยังสูงอยู่มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าต้นที่ไม่ค่อยไม่ค่อยสูงนะคะไม่สมบูรณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะสิบสองต้นแล้วนะคะจะอยู่โซนนี้เดี๋ยวเรามานับกันว่าขี้เหล็กของแหม่มเนี่ยมีกี่ต้นแล้วก็คุณผู้ชมคะอ่าคำว่าอดเวีย <laughs> อดเปรี้ยวไว้กินหวานสำหรับต้นขี้เหล็กของแหม่มไม่มีอยู่จริงนะคะคุณผู้ชมอดเปรี้ยวไว้กินหวานแบบอุตส่าห์แบบว่าไม่ตัดนะคะไม่ไม่เอาไปแกงนะคะคุณผู้ชมกะว่าจะให้แบบโตไปเรื่อยๆก่อนนะคะกลายเป็นว่าโดนแมงลงนะคะเนี่ยค่ะโดนแมงลงไปแล้วไม่สวยเลยนะคะฉะนั้นถ้าขี้เหล็กแบบเริ่มงามแล้วเราต้องตัดไปแกงนะคะเพราะว่าปล่อยไว้ก็เป็นแบบนี้นะคะโดนแมงกินเยอะเลยเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าเขามีประมาณกี่ต้นเมื่อกี้สิบสองโอ้โหต้องไปดูข้างล่างนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ใบเขาปกคลุมเยอะแล้วนะคะใบเขาปกคลุมเยอะแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแมงกินขี้เหล็กค่ะอ่ะแล้วนี่ผึ้งมาจากไหนแมงกินขี้เหล็ก นะคะ เพราะว่าไม่ยอมไม่ยอมเก็บ รอบที่แล้วก็เพิ่งแกงไปนะคะคุณผู้ชม แต่ไม่เก็บนะคะกะว่าเอาไว้ให้โตเยอะๆกว่านี้ ก็โดนแมงกินไปซะแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมสวนริมห้วยนะคะ ริมห้วยลำเชียงกะริมห้วยลำเชียงไกรนะคะ ของแหม่มเองพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่นะคะคุณผู้ชม แต่เราสามารถปรับปรุงพัฒนานะคะ ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นได้นะคะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะปรับปรุงเราก็รอเวลาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ดินเนี่ยเราก็ซื้อเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วหลายปีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะพอเรามาทำเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะ ที่เราได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง เพราะว่าอย่างของแหม่มเนี่ยแหม่มก็ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับคุณยายนะคะ ก็อาศัยบ้านคุณยายอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะ อุ๊ยคุณผู้ชมคะผักบุ้งกำลังงาม นี่ผักบุ้งนี้กำลังงามนะคะเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ยเขาก็จะงามมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นตาล อุ๊ยตรงนั้นเหมือนมีพลูเลย เอ๊ะใช่พลูหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร เหมือนใบเหมือนพลูนะคะ หรือว่าเป็นมัน น่าจะเป็นมันแบบว่าต้องกินได้ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นสวนมันห้านาทีของคุณแม่นะคะ มันห้านาทีของคุณแม่นะคะ โอ้โห แม่มาปลูกซะงามเลย ตรงนี้แม่มาปลูกเอาไว้งามเลยนะคะคุณผู้ชม แต่บางต้นที่แม่ปลูกก็ไม่ขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าแม่เอาอะไรมาปลูก อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กมีอยู่แล้วเดิม แล้วก็ต้นยูคาลิปตัสนะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่ารกมากๆเลย ป่าเอ่อต้น เขาเรียกว่าต้นอ้อนะคะ ต้นอ้อ โอ้โห ต้นแคของแหม่มปลูกไว้สองต้นยังโอเคอยู่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโดนแมงกินเหมือนกัน รู้สึกว่าจะโดนแมงกินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของมันห้านาทีของคุณแม่นะคะ อ่า มีสองต้นนะคะ ต้นแคมีสองต้น มะม่วงก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเอาเขาออกไปเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เอามาปลูกเพิ่ม นี่ต้นมันห้านาที เหมือนมันสำปะหลัง แต่ว่าแม่บอกว่าเป็นมันห้านาที แล้วก็นี่ก็มะม่วงนะคะคุณผู้ชม อ่ะต้นนี้ดูงามกว่าเพื่อนนะคะ ต้นนี้ดูงามกว่าเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้วยนะคะคุณผู้ชมคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้วิวนะคะ เพราะว่าต้นอ้อสูงนะคะ นี่มันห้านาที กล้วย กล้วยตรงนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็โดนแมงกินเหมือนกันอยู่ข้างบน เดี๋ยวมันจะต้องไปหากรรไกรมาจัดการแมงก่อนนะคะคุณผู้ชม แต่ข้างบนนี้น่าจะตัดไม่ถึงนะคะ โอ้โห แมงกินซะเยอะเลย นี่ก็ต้นตาล ต้นตาลรุ่นลูกนะคะ รุ่นแม่เขา รุ่นแม่เขาแบบพลีชีพไปแล้ว ตอนนี้จะเป็นรุ่นลูกเขาแล้วแหละนะคะ รุ่นลูกก็ยังสูงอยู่ นี่บรรยากาศของที่ดินนะคะ ไม่ถึงหนึ่งไร่นะคะคุณผู้ชม แต่พอเราถมแล้วกว้างนะคะ ที่ดินตรงนี้ไม่ถึงหนึ่งไร่นะคะ แต่พอถมแล้วรู้สึกว่ากว้างขวางมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่แบบไม่ได้ยืนสุด แบบไม่ได้ยืนสุดตรงแปลงที่ดินนะคะ เพราะว่าแปลงที่ดินจะต้องไปด้านนู้นเลยนะคะ ไปด้านหลังนู้นนะคะ ตรงแถว เอ่อ ตรงต้นยูคาตรงนู้นนะคะ ตรงต้นยูคาตรงนู้นแล้วก็มองมา แล้วก็มองมาจนสุดตรงแถว เอ่อ บ้านของเพื่อนบ้านตรงนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ คุณแม่เขามาปลูก ตอนแรกแม่มาปลูกแตงโม โอ้ ได้กินอยู่ แต่ว่านี่แม่น่าจะมาปลูกแตงไทย ขอชมแตงไทยของแม่ก่อน อันนี้จะเป็น อุ๊ย แตงไทยแม่เป็นลูกแล้ว นี่นะคะ แตงไทยคุณแม่กำลังออกลูก แต่แตงโมหมดรุ่นไปแล้ว แตงโมกินไปเรียบร้อย แตงโมหวานนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าลูกจะไม่โตนะคะ ลูกไม่ใหญ่แต่ก็หวาน แต่แม่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะคะ อ้าว ฝรั่งยังจะได้กินอยู่หรือ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ เหมือนคุณแม่ห่อฝรั่งเอาไว้หรือเปล่า อ่า แม่เอามะขามเทศมาปลูกให้ นี่ค่ะคุณผู้ชม เหมือนแม่ปลูกมะขามเทศให้หรือเปล่า แล้วฝรั่ง อ้าว ฝรั่งเหมือนจะได้กิน เอาแม่ห่อไว้ กินได้หรือยัง โอ๊ย เน่าแล้วนี่ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เหี่ยวๆ กินได้ไหม เอาไปดูก่อน แล้วทำไมลูกไม่อ้วนเลยเป็นยาวๆ นี่มะขามเทศแม่ก็มาปลูกเอาไว้นะคะคุณผู้ชม ฟักทองแล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงก็ยังอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ มะเขือ เอ้ย มะเขือเทศของแม่ก็ได้กินอยู่นะคะ มีลูก ตรงนี้ แล้วก็พริกของแม่ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งที่คุณยายมาเก็บไปผัดเมื่อวันก่อน แต่ว่าช่วงนี้คือฝนไม่ตก ผักบุ้งก็จะยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ มีตะไคร้นะ แม่มาปลูกตะไคร้ด้วยตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่าน้ำ แบบมาทำทางเดินลงให้แม่นะคะคุณผู้ชม แบบมาทำทางเดินลงให้แม่นะคะ ให้แม่แบบตักน้ำได้ เดี๋ยวถ้าสะดวกกว่านี้นะคะ ค่อยซื้อเขาเรียกว่าที่เหมือนที่ปั๊มน้ำหรือเปล่า สูบน้ำแบบเอามาลดใช้สายยางประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ พาคุณผู้ชมชมบรรยากาศโดยรอบนะคะของที่สวนของแหม่มเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำแบบสมบูรณ์นะคะ ค่อยๆขยับขยายนะคะ ตามความสะดวกของเรานะคะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเริ่มต้นระดับแรกๆก็ยังถือว่าดีกว่าเราแบบไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะคะ คุณน้าเขามาปลูกเอาไว้นานมากๆแล้วนะคะ หลาย หลายปีแล้วนะคะ ต้นก็สูงมากๆ ตอนแรกคุณยายกับคุณพ่อก็บอกว่าให้แหม่มตัดนะคะ แต่ว่าแหม่มยังไม่อยากตัดค่ะ ให้เขาแบบ ให้เขาแบบว่า อ่า เป็นต้นไม้ ให้ ให้ความร่มรื่นก่อนนะคะ คุณผู้ชม แล้วที่สำคัญก็คือเสียดายนะคะ เพราะว่าสูงแบบต้นใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ขี้เหล็กของแหม่มก็ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวไปหากรรไกรมาตัด เอ่อ กิ่งที่เป็นแมงออกไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ